ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่รับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิใจเป็น AraFamily กันที่เคยสวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่นะครับมีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Samkok New Force นั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวเกมนี้เนี่ยเปิดมาได้ประมาณ 4 วันแล้วเนาะก็คือ 25 26 27 28 วันนี้นะครับเนาะผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ 65 นะครับ วันที่ 26 ใช่ไหมปัจจุบันมันผ่านมาประมาณ 3 วันแล้วแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยตัวเกมคือแบบถ้านับเฉพาะเซิร์ฟไทย TH เนี่ยมีทั้งหมดประมาณ 96 เซิร์ฟอะเกมแม่งเปิดมาแบบ 4 วันเกือบล่อไปแล้ว100 กว่าเซิร์ฟอะเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าแบบเผื่อใครอยากเล่นใหม่ก็คือมาเล่นเซิร์ฟใหม่ๆไปเลยดีกว่า เพราะว่าเซิร์ฟเก่าๆนี่คือเปิดเร็วมากนะครับ แล้วก็ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะครับID ของแต่ละคนเนี่ยไปค่อนข้างไกลเหมือนกันนะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันดับประลองนะครับ อันนี้อันดับ1เลเวล44 ใช่ไหม เขาจะปั้นเป็นตัวกวนอู เป็นลิโป้ไต้เกี้ยวนะครับ น่าจะเป็นตัวละครที่เป็น meta คล้ายๆกับเกม X 3ก๊ก เพราะว่า skill เนี่ยคล้ายๆกันเลยเว้ย อย่าเรียกว่าคล้ายเลยเรียกว่าเหมือนดีกว่า จับสลับตัว อย่างเช่นเตียวเลี้ยวของเกม X 3ก๊กใช่ไหม มันจะ skill เหมือนกับลิโป้ของเกมนี้เลย เพราะฉะนั้นเกมนี้ตัวละครที่แบบเน้นปั้นแล้วใช้ได้ยาวจริงๆเนี่ยจะมีพวกลิโป้กวนอูอะไรอย่างเงี้ยเตียวฮุยเตียวฮุยเอามาแก้กวนอูอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น เพราะฉะนั้น skill มันจะคล้ายๆคลับคล้ายคลับคลากันเลย แล้วก็เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู tier list แล้วกันนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยมีตัวไหนติด meta บ้างนะครับ อันนี้เป็น tier ที่เขาจัดมาเมื่อประมาณวันที่ 27 กรกฎาเนาะก็จะมีตัวละครตามนี้เลย เป็น tier rank double S จะมีตัวของเตียวเลี้ยวนะครับ กวนอูนะครับ จูกัดเหลียง ซุนเซกนะครับลิโป้จูล่ง ประมาณนี้ซึ่งตัวละครเติมครั้งแรกเนี่ยจะมีกวนอูด้วย เพราะฉะนั้นปั้นได้ยาวๆนะ มันจะมีตีฆ่าตายตีต่อ แล้วก็มีพวก combo ไล่ล่าอะไรประมาณนี้ด้วยใช่ไหมแล้วก็อีกหนึ่งตัวละครที่หลายๆ คนเล่นแล้วใช้ยาวๆเนี่ยจะมีลิโป้แต่ว่าขอย้ำนะครับต้องปั้นสุดจริงๆ คือประมาณ 16 ดาว ก็คือ 1 ดาวลูกไฟ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยถ้าเก็บ mana ครบ 7 แต้ม มันจะตีเพิ่มเติมศัตรูอีก 1 ตัว เก็บ mana ครบ 13 แต้ม จะตีศัตรูทั้งทีม เพราะฉะนั้น late game คือถ้าสมมติ 16 ดาวเนี่ยลิโป้เต็ง1เลย แล้วก็ rank tier S เนี่ยก็จะมีโจโฉซูมาอี้นะฮะเตียวฮุยม้าเฉียว เซียวเกี้ยวนะครับ จิวยี่ลกซุน ตังโต๊ะ ฮัวโตนะครับ แล้วก็เตียวเซียนแต่ว่าเตียวเซียนเนี่ยมันมีผูกสัมพันธ์กันกับลิโป้ เพราะฉะนั้นน่าจะต้องใช้คู่กันประมาณนี้ แล้วก็ตัวละครที่แนะนำเนี่ยนะครับก็จะมีตัวของจูล่งระดับ S บวกน่าจะหาง่ายเนาะเป็นตัวละครโจมตีสาย AOE มีการโจมตีที่สามารถเพิ่ม damage ตัวเองได้ด้วย สามารถทับซ้อนได้ 10 ชั้น อย่างเช่นโจมตีธรรมดา 1 ครั้งเนาะก็จะมีตัวของเพิ่ม Attack 2.5%อะไรประมาณนี้ เป็นตัวละครที่เน้นยื้อแล้วจะเก่งค่อนข้างมากนั่นเองนะครับ เอามาใช้คู่กับพวกตัวของกวนอูประมาณนี้ แล้วก็ตัวที่ 2 เลยกวนอู rank S บวกนะครับ เป็นกวนอูร่างจุติเทพเนาะมีเขา เป็นตัวละครที่เน้นโจมตีเป้าเดี่ยวแหละ แล้วก็มีเติม 35 บาทครั้งแรกใช่ไหม แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะมีจูกัดเหลียง คือแม่งแบบเกมนี่คือแบบอวย จกก๊กสุดเลยนะแบบตัวละครใช้ช่วงต้นเกมเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยจะมีตัวละครนี้เป็นสาย support heal เลือดหมู่นั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วก็จะมีตัวของตัวนี้ เอียนสีเนี่ยไม่รู้ว่า rank ไหนน่าจะ rank S ปะ เป็นตัวละครสาย buff ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวละคร เตียวเซียนนะครับ ประมาณนี้ซึ่งตัวละครที่ถ้าให้ผมแนะนำเลยเนี่ยเติม35บาทเอากวนอูแล้วก็พยายามรีหาพวกลิปโป้ให้มันได้เพราะว่าลิปโป้เก่งจริงเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันคือ skill ลิปโป้เนี่ย มันเหมือนเตียวเลี้ยวใน X3 ก๊กเลยอ่ะ
ข้ารบ100 ครั้งชนะ 100 ครั้ง
อันนี้เป็น skill โจมตีธรรมดาของเขาเนี่ยเป็นโจมตีเป้าเดี่ยวสร้าง
โลกนี้ไม่มีผู้ใดต่อกรกับข้าได้
damage กายภาพ 100% ใช่ไหมแล้วก็ skill ultimate เนี่ย คือจะไม่สามารถใช้ skill ได้ แต่ว่าการโจมตีแล้วเราจะเพิ่มโทสะ1จุดเนาะโทสะ1จุดจะบวก damage 10% สามารถทับซ้อนได้สูงสุด 200% เพราะฉะนั้นเราสามารถเก็บโทสะได้สูงสุด20อ่ะแล้วอย่างที่บอกคือถ้าเราอัปเกรดตัวละครขึ้นไปเรื่อยๆตัวมันจะค่อนข้างแรงแล้ว skill มันเหมือนกับตัวเตียวเลี้ยวใน X3 ก๊กเลยนะ แล้วก็ skill พรสวรรค์เนี่ยถ้าเราอัพถึง16ดาวครับก็คือเมื่อโทสะตัวเองเนี่ยครบ7จุดใช่ไหมการโจมตีทั่วไปเนี่ยจะสร้าง damage เพิ่มเติมเป็นตัวของ damage กายภาพ 50% ใส่ศัตรูบริเวณใกล้เคียงคือถ้าเราเอาไปไว้ตรงกลางใช่ไหมแล้วเขาตีศัตรูแถวหน้าตรงกลางอ่ะ มันจะโดนข้างๆ2ตัวแล้วก็แนวหลังจะเป็น4ตัวถูกปะ ตรงกลางแบบโดนใช่ไหมแล้วก็ข้างๆอีก2แล้วก็ข้างหลังอีก1เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เตียวเลี้ยวของ X3 ก๊กอ่ะเขาจะเอาไว้ตรงกลางเว้ยฟันทีเดียวโดน4อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราเอาไปไว้ข้างบนข้างล่างมันก็จะฟันโดนแค่แบบไม่กี่ตัวแต่ว่าถ้าสมมติ damage ตัวของโทสะครบ13จุดเนี่ยจะทำการโจมตีทั่วไป 50% ใส่ศัตรูทั้งหมดเลย ประมาณนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้อาจจะเป็นตัวละครที่ต้องปั้นยาวๆจริงๆแล้วก็ผมเห็นหลายๆคนน่ะประมาณ3วัน4วันก็ปั้นได้1ดาวลูกไฟแล้วนะอาจจะต้องเติมหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะเซิร์ฟเวอร์ผมก็ เปิดมาประมาณ3วันน่ะตัวละครก็ค่อนข้างตึงอยู่เหมือนกันนะครับก็คือลิโป้ดาวพระอาทิตย์ใช่ไหมกวนอู5ดาวพระอาทิตย์อีก1ดาวเนี่ยก็จะเป็นดาวลูกไฟแล้วนะ เพราะฉะนั้นคนนี้เขาอาจจะอวยตัวของ ตัว กวนอูก็ได้นะครับเนาะก็หลักๆเนี่ยอันนี้คือแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนปั้นเลยแต่ว่า tier มันก็มาตามนี้แหละนะเผื่อเพื่อนๆแบบสนใจก็ลองปั้นตามดูได้นะหลักๆคือเหตุผลที่ผมอาจจะยังไม่ได้จริงจังเล่นหรือว่าเติมเกมนี้เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือวันที่29กรกฎาคมเนี่ยมันจะมีเกม3ก๊กตัวใหม่เปิดแล้วส่วนตัวผมนะคิดว่าเกมนั้นน่าเล่นกว่า ในมุมมองผมแล้วกันชื่อว่า3ก๊กแฟนตาซีนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมนั้นมี tier list ออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำ tier list ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเกมนั้นตัวละครสามารถขึ้นจาก rank R ไป rank UR ได้ทุกตัวละครในอนาคตก็จะมีพวกตัวละครระดับเทพที่มันเป็นระดับ UR ระดับ SP อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า tier หลักๆเนี่ยมันจะมีตัวละครระดับ SSR ตัวธรรมดา SSR พิเศษ มันจะมีแบบกรอบสีแดงแล้วก็จะมีตัวละครระดับ SP ที่มันเป็นกรอบสีลุ้งอะไรอย่างเงี้ยคือสูงสุดใน tier นั้นแต่ว่าตัวละครที่ตึงๆเลยเนี่ยอาจจะต้องรออัพ patch เข้ามานานหน่อยก็คือลิโป้ตัวธรรมดาแต่ว่าต้องอัพถึงดาวแดงที่มันเป็นตัวลูกไฟแดงแต่ว่าช่วงแรกๆไม่ค่อยเก่งนะหลักๆก็คือจะประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือตัวที่แนะนำน่าจะเป็นตัวละครที่หาง่ายแล้วกันผมคิดว่านะสำหรับเกมนี้นะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกหนึ่งเกม3ก๊กพรุ่งนี้นะครับว่าน่าลงทุนไหมเพราะว่าตัวเกมที่ผมมองนะของตัว3ก๊กNew Force เนี่ย มันคล้ายๆกับ X 3ก๊กแล้วมันดูดเงินเหมือนกันเลยคือเราเล่นไปเรื่อยๆมันจะมีกิจกรรมพวกแพ็กเกจอัพตัวละครต่อเนื่อง1วันถึง7วันอัพตัวละครถึงประมาณ1ดาวพระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยต่อจากนั้น8วันถึง14วันใช่ไหมมันจะให้เราเสียเงินเรื่อยๆอ่ะ ทุกๆแบบ 7.9 ดอล 14.9 ดอลอะไรอย่างเงี้ยแบบแพงขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพวกแพ็กเกจเพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นเนี่ย มันก็หมดเยอะอยู่นะประมาณ 3 4 5 พันอยู่นะครับถ้าจะเล่นแบบยาวๆแต่อย่างที่บอกคือ อีกเกมนึงจะเปิด คือเกมนี้เปิด25อีกเกมนึงเปิด29อ่ะมันก็เลยแบบลังเลนะครับว่าจะเล่นเกมไหนแล้วผมไปดูอีกเกมนึงมานะเกมนั้น skin สวยเนาะแล้วก็ skill นู่นนี่นั่นก็สวยอีก artwork ตัวละครแม่งสวยอีก <laughs> เพราะฉะนั้นผมก็เลยรอ พรุ่งนี้อีกเกมหนึ่งนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไปสู้กับสุลต่านหรอกเพราะว่าขนาดเกมนี้เปิดมา4วันเปิดเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วประมาณ96เซิร์ฟอะ ไอเกมอีกเกมหนึ่งอะที่เป็น3ก๊กแฟนตาซีอะมันเปิดเป็นแบบ Southeast Asia เลยนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นรวมทุกเซิร์ฟเวอร์เลยหรือเปล่าหรือว่าจะแยกเป็นแบบตัวเกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมาลองดูอีกทีนึงเพราะฉะนั้นวันแรกๆก็เล่นพอแบบรู้ระบบอะแล้วก็ถ้าจะเล่นจริงจังเติมจริงจังก็นู่นแหละอีก 3 4 5 วันค่อยว่ากันไปนะครับสไตล์แบบเกม3ก๊กน่าจะมีแข่งขันอันดับอยู่แล้วแหละนะฮะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ โค้ด7โค้ดนะครับไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปแล้วกันเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากเติมเนาะเพราะว่าคลิปเก่ามันได้ประมาณ5โค้ดใช่ไหมคลิปนี้เพิ่มมาอีกเป็น7โค้ดนั่นเองนะครับสวัสดีครับ